ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามา
กวาง
ซื้อ
ก็กินเขา10 บาท
ลาบนะครับผมที่ร้าน ตำระเบิดเมืองยศนะครับผม นี่ครับรายการอาหาร ก็จะอยู่ข้างล่างคุณน้ำจะจับนึงก็จะมีไก่นะครับ ไก่ส้มตำนะครับแล้วก็
กูสั่งเลยได้กวางก็มาส่งเหมือนนี้ค่ะ กูถือเลขแน่ๆ
นี่ครับ
เลขอาขึ้น
ก็วันนี้มาสั่งไอ้ลาบเนื้อนะครับลาบเนื้อสุก นะครับ กับส้มตำนะครับ
ไอ้โอนกูว่าได้ซื้ออยู่ก็ไปสั่ง
เอาข้าวเหนียวให้ผม20 บาทด้วยครับเด้อ
จ้าเอาเพชรไปเลยค่ะ
บะเพ็ดครับผม บะเพ็ด บะเพ็ด ครับ ไปดูไก่นะครับ อันนี้ร้านนี้จะอยู่ในซอย บางบอน20นะครับหรือว่าอยู่ในซอยกำนันแม้น13แยก20แยก26นะครับตรงข้ามซอยแยก26นะครับ แล้วทางนู้นก็เป็นไปตรงไปนู่นไปกำนันแม้นนะครับ เดี๋ยวรอนะครับตอนนี้เรานั่งรอกัน
แต่ค่าเลขสิไปจ่ายค่าเลขเขาหา100กว่าบาท แม่ข่อย ด่าแม่
ไก่ไหม้จักบาทครับเนี่ย
20 บาท40 บาทเมื่อไหร่ก็10 บาทจ้าปลาดุกก็10 บาทเอ้ยปลาดุก20 บาท
ไม่ใช่อันเนี้ยอันนี้เลย
อันนั้น20 บาท
อันนี้20 บาท
ใหญ่40
อันใหญ่40อ๋อ อันนี้40 บาทอันใหญ่
เอาตำบักหุ่งครับ
เห็นบ่
กลางกลาง
นะครับน่ากินไหมครับเพื่อนๆครับก็ สีออกจากมันๆแต่ว่า ก็กินหลากหลายนะครับ
ข้าวเหนียวน้ำนัวหนึ่งนะครับ
ครับเนื้อเลย
ทำเอวใส่กันที่เฮ็ดเวียก
พ่อค้าน้ำตกไม่ต้องเอามันนะ
อ้วนทำเอวใส่กันแล้วที่เฮ็ดเวียกเด้อ
เท่าไหร่ เท่าไหร่ ข้าวเหนียวด้วย ข้าวถุงเท่าไหร่
ธรรมดาเมื่อเลขออกวันอาทิตย์ขายของดีก็ดอกเก็ตเว้ย
นี่ครับหน้าตาแม่ค้าไทยหน้าตาน้ำในเด้อ
จ้า
<laughs>
จะทายหลาย
ถ่ายลงโซเชียลนะ
โอ้ยผู้บ่าวในเฟซแบบเห็นจะทาย
เอาไปลง YouTube